ครับผมสวัสดีครับชาว banmuangonline นะครับและตอนนี้นัดก็อยู่ในบูธของ MASERATI นั่นเอง
MASERATI ประเทศไทยเลยครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับน้องนัทครับเจอกันแล้วปีนี้เจอกันอีกแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> ครับผม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรบกวนท่านสุภาพบุรุษทางซ้ายมือของนั้นหน่อยครับรบกวนแนะนำตัวให้ผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับก็ผมธเนศนะครับ อนุจาริยาภานะครับ ก็เรียกผมออสก็ได้นะครับ เป็น Senior Sales Manager ของ MASERATI ประเทศไทยนะครับ
ผมงั้นนัดขออนุญาตเรียกเป็นพี่ออสแล้วกันนะครับ
เรียกพี่ออสดีกว่าครับได้ครับน้องนัทครับ
ครับผมครับ เออพี่ออสครับอ่ะเราจะไม่เสียเวลาท่านผู้ชมเลยเราจะยิงคำถามเลยเราอยากรู้ว่าใน งานครั้งนี้ครับทาง MASERATI เนี่ยมีอะไรที่อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมทางบ้านเป็นพิเศษไหมครับ
ต้องคันที่อยู่ข้างหลังผมเลย เป็นพระเอกของงานนี้เลย เรียกว่าเป็น
ใจเต้นตึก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 
เป็น New Super Sport Car คันใหม่ของ MASERATI เลยครับ
นี่เลยครับผม
คันนี้เลยใช่นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าชื่อรุ่นว่า เอ็ม ซี ยี่สิบปีที่แล้วเราเปิดตัวไปแล้ว
ครับผม
มาเห็นเมื่อปลายปีที่ที่เป็นมอเตอร์โชว์นะครับ
ครับผม
คันนั้นเป็น Mock Up
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า all made in Modena ทำทั้งหมดทำในในที่อิตาลีโมเดนาเป็นเครื่องวางกลาง
ครับผม
ต้องบอกว่ามันนี้ครับ มันเป็นภาคต่อของ เอ็ม ซี สิบสอง เอ็ม ซี สิบสอง เนี่ยเป็นเครื่อง วี สิบสอง
ครับผม
นะครับ ไม่ทำมาก็ยักยี่สิบปีแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคันนี้เราเรียกว่าเป็น segment คือ Super Sport Car ครับน้องนัท
ครับผม
นะครับ สิ่งที่MASERATI ทำก็คือเครื่องวางกลาง หก สูบนะครับ หกร้อยสามสิบ แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย สองจุดเก้า วิ
โอ้โห
ตัวเลขเนี้ยจริงๆแล้วไม่ยาก
ครับ
แต่สิ่งที่ยากคือน้ำหนัก เห็นคันใหญ่ๆแบบนี้ครับ ยังไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อย เลย หนึ่งพันห้าร้อย กว่าโลเอง
เบามากนะฮะ
เบามาก คือถ้าบางคันเนี่ย เครื่องแรงก็จริง แต่น้ำหนักรถเยอะ สุดท้ายก็แบกน้ำหนัก
ครับ
อันนี้น้ำหนักเบา แล้วก็เครื่องแรงนะครับ
โอ้
ครับ ไปดูขั้นได้
สำหรับเครื่องแรงขนาดนี้น้ำหนักแค่หนึ่งพันไม่ถึงหนึ่งพันห้าร้อยใช่ไหม
หนึ่งพัน ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย โลครับ
โอ้โห
แล้วเห็นตัวที่เป็น ลักษณะสีดำๆพวกฟินรอบแล้วเนี่ยครับ
ครับผม
ถ้าอยากให้รถแรงขึ้นนะครับ ก็ใส่ชุดคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไป ลงไปเกือบสองร้อยโล เหลือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเอง ประมาณคันเท่าเบากว่า Honda Civic <laughs> ใช่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่คันนี้ ไฮไลท์เลยนะครับ เวลาเราเห็นรถ ซุปเปอร์คาร์หรือรถซุปเปอร์สปอร์ตเนี่ย
ครับผม
มันต้องมีจริตของรถสปอร์ตในการเข้าสิ่งนี้นะครับ
นี่จริงๆแล้วเขาไม่
ห้ามห้ามเปิดใหม่ แล้วประตูครับ ประตูก็คือเป็น Butterfly Door Wing นะครับ หรือประตูเปิดแบบปีกผีเสื้อนั่นเอง
ปีกผีเสื้อ อันนี้จริงๆก็คือเป็น signature เลยนะฮะรถ
รถสปอร์ตต้องต้องอย่าง
สปอร์ต ต้องสปอร์ตจริงๆครับผม
ต้องจอดสปอร์ตต้องเป็นอย่างนี้ครับ แต่มันไม่ได้เพียงเท่านั้นนะครับนัท
ครับผม
จะเห็นว่าอันนี้เป็นว่า best หรือว่า best in class ดีกว่านะครับถ้าท่านผู้ชมมามาด้านข้าง
อืมโอ้โหภายในสวยมาก
ช่องหรือว่าทางเข้า กว้าง
อ่ะใช่ใช่
ใช่ เปรียบเทียบกับรถที่เป็นทรงแบบนี้บางคันเนี่ย
อ่ะเราเราเราจะรู้อยู่มันจะยกพื้นขึ้นมาสูง
จะ พื้นตรงนี้ตรงบันไดข้างเนี่ยจะสูง
ครับผมจะสูงและจะเข้ายากใช่ครับ
ทำให้เข้ายาก หรือบางคันเนี่ยครับขออนุญาตนะครับ ตรงนี้
ครับผม
จังหวะนี้ tube ตัวนี้มันจะเข้ามาลึก
ครับ
ทำให้ตอนที่เราเข้าอะครับ ท่าทางมันอาจจะดูไม่สง่างามเท่าไหร่
ครับผม
และเข้าออกยาก อันนี้เรียกว่า
ครับผม
best in class ยังไม่พอนะครับ วัสดุด้านข้างเนี่ยทั้งอันเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะครับ
อันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมด
ทั้งคันเลยใช่
อ่าใช่เลย
นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีของ เอฟ วัน อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ถาดที่อยู่ข้างในนั่นนะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ก็วัสดุเดียวกับทำ cockpit ของนักแข่งฟอร์มูล่าวัน
ครับผม
นะครับ อันนี้ทำจากโรงงานชื่อ
ก็คือเป็นเกรดเดียวกับ
ฟอร์มูล่าวันเลย
ฟอร์มูล่าวันเลย
ดาราล่านะครับ อันนี้ก็ทำให้พวกรถ
ครับผม
hypercar นะครับ
ครับผม
มาด้านหลังดีกว่าครับ เซ็กซี่สุดๆ
อือหือ
ท้ายรถนะครับ จะเห็นว่ามีโลโก้ Trident
อ่า ใช่ครับ
ใช่ใช่ อย่างนี้บางยี่ห้อทำแบบนี้ต้องเสียสตังค์
ครับผม
ของเราเป็น standard ครับ กล้องถอยหลังให้มา standard เลย และที่สำคัญเห็นไหมครับว่าตรงนี้จะมีเหมือนช่องเปิดได้
ครับผม
เป็นรถเครื่องวางกลางที่สามารถใส่กระเป๋าได้
อ่า ซึ่งปกติไม่ได้
รถ รถสปอร์ตส่วนใหญ่แล้ว ตรงนี้เปิดมาเจออะไร เจอเครื่อง
ครับผม
อันนี้สมมุติถ้าไปต่างจังหวัดกับแฟนสองคนต้องมีกระเป๋าหนึ่งใบ ก็ใส่ตรงนี้ได้แล้วก็ใส่ข้างหน้าได้อีกใบหนึ่ง
อืม
สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
เรียกได้ว่าง่ายๆเลยคือ มีที่เก็บสัมภาระเพิ่มมากขึ้นอีก
ใช่นะครับ ทั้งหมดเนี้ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านกับ ห้าแสนบาท
ยี่สิบสองล้านห้าแสนบาท
แต่แต่
มีแต่
มีแต่
อ่าโอเค
มีเงินแล้วต้องเป็นแฟนมาเซอร์ด้วย ต้องเคยเป็นคนที่ใช้ MASERATI มาก่อน
อ๋อ
จะได้รถเร็วขึ้น เช่นเครื่อง วี แปด
ครับผม
หรือเป็นเครื่อง S ที่เป็นพวก สี่ร้อย ม้า แต่ถ้าคนบอกอ้าวแล้วฉันไม่เป็นแฟนมาเซอร์ ฉันอยากทำไง ได้ครับ แต่รอนิดนึง ไปต่อคิว
โอเค เข้าใจละ
อ่า ต้องมีมีมีการเลือกนิดหน่อย
อ่าเขาเป็น privilege นิดนึง
พี่เลยนิดนึงครับผม
ก็คือสำหรับท่านใดที่เป็นเป็นเจ้าของแล้วอันนี้มีเป็นเจ้าของรถ MASERATI มาก่อนเนี่ย
เป็น MASERATI owner มาก่อนเนี่ยก็จะเป็นง่ายขึ้น
อ่า ไม่ต้องรอเลย
ไม่ต้องรอเลยนะครับว่าได้เลยครับ
ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น
อาจจะต้องการเป็นสองปีรอใช่
เอ่อ อ่าคนที่เพิ่งอยากเพิ่งเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับ MASERATI เนี่ย ถ้าเกิดอยากได้ครอบครองรถรุ่นนี้
ก็
ต้องรอนิดหนึ่ง
ต้องรอนิดนึงนะครับ ตอนนี้
แต่รับรองว่าคุ้มค่าที่รออย่างแน่นอน
ใช่เพราะว่า เรามีโควต้านะครับตอนนี้เราก็ขายไปหกคันละ
ครับผม ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เหลือโควต้าอีกสามคัน
ก็คือ เก้า คัน
เก้าคัน
ทั้งประเทศไทย
ณทั้งประเทศไทยณเวลานี้นะครับ เราได้มาทั้งณเวลานี้นะครับ
ครับผม ได้โควต้ามา เก้า คัน ขายไปแล้วหกเหลืออีกสาม
ใช่ครับ ใช่ ส่วนถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะมาดูคันนี้นะครับ จริงๆงานเนี่ยเราจะหมดวันที่สามวันอาทิตย์
ครับ
แต่ด้วยคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ
ครับผม
เราก็ขอความกรุณายืมเขามาโชว์นะครับ จะคันนี้จะอยู่ถึงประมาณวันที่วันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่ ก็อีกประมาณสี่วัน
สี่ห้า วันก็ต้องออกไปแล้วฉะนั้นถ้าจะมาดู
ครับผม
เอ็ม ซี ยี่สิบ ตัวเป็นๆนี่ต้อง
ต้องรีบละ
ต้องรีบมาดูนะครับ อันนี้ก็คือ Product Highlight ของงานเลยนะครับ ส่วนทางด้านหลังของนัททั้งแถมทั้งลายนะครับ
ครับผม
นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็น MASERATI Ghibli นะครับแล้วก็เป็น
ครับผม
Quattroporte แล้วก็เป็น Levante นะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยถ้าอธิบายนี่ใส่จะยืนคุยกันนานแต่ต้องบอกว่า
ครับผม
เราเนี่ยเป็นซุปเปอร์คาร์แบรนด์
ครับผม
สัญชาติอิตาลีนะครับ สิ่งที่เราทำมาตรงนี้ก็คือต้องบอกว่าวัสดุที่เราเลือกเนี่ย ถ้าเรานึกถึงเครื่องหนังก็คงต้อง ตอบไม่ไม่ปฏิเสธไม่ได้ว่าชั้นเลิศก็ต้องอิตาลีอยากให้คุณลูกค้านะครับเออท่านผู้ชมเนี่ยลองมาสัมผัสดูว่า
ใช่
หนังเนี่ยมูลค่าเกือบ สี่แสนห้าหมื่น บาทเนี่ย มันนั่งแล้วมันนุ่มมันนุ่มขนาดไหน
feeling มันเป็นยังไง
touching มันหอมแค่ไหนนะครับ งานหนังวัสดุดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็ทั้งลายตอนนี้เราเป็น facelift หมดแล้ว จะเห็นว่าอย่างเช่น ขอคันนี้นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า shark nose
ครับผม
ครับ shark nose นะครับ
ครับผม
คือเวลาเดี๋ยวอย่างฝั่งนู้นเขาจะเป็นแมวใช่ไหมครับ
ครับผม
บางคนก็จะเป็นตัวนู้นตัวนี้ แต่ของผมเนี่ยสื่อที่ต่างประเทศเขาบอกว่าเป็นปลาฉลาม
เป็นปลาฉลาม
ใช่นะครับ อันนี้คือ facelift ตัว facelift หมดเลยไม่ว่าจะ
อ๋อเป็นคล้ายๆจมูกของปลาฉลาม
เป็นแค่จมูกของปลาฉลามนะครับ ตาจะดูเป็นมี hunter มีตาเหี่ยวๆนิดนึงนะครับ
อ่า
เวลามองกระจกหลังก็เอ๊ะใครมันมาจี้ตูดเราวะก็เป็น MASERATI นั่นเองนะครับ
อ่า
นี่ก็คือตัว แบรนด์ของเรา แต่ที่พลาดไม่ได้มอเตอร์โชว์ต้องถามว่า แล้วมีมอเตอร์โชว์มีแคมเปญอะไร
โอ้โห นี่นัดค่อนข้างมั่นใจว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ย ก็คือรอ เกี่ยวกับโปรโมชั่นเนี่ยแหละฮะ
เพราะมันต้องมาซื้อซื้อในงานเพราะไม่งั้นก็ทนรอทำไมใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ไปคันนู้นเลยครับ Levante Best of เอส
โอเค
ยู วี ของผม ครับ ครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ ก็ MASERATI คันนี้ก็เปิดมาสักสักพักหนึ่งละ
ครับผม
เราก็ตอนนี้ก็ยอดขายเป็นเรียกว่า เป็น volume maker เลยดีกว่านะครับ
อืม
คันนี้นะครับ โปรโมชั่นในงานมาในงานเนี้ย สิ่งที่จะได้คือ ประกันภัย สาม ปี
จัดเต็มเลยสามปี
จัดเต็มใช่ insurance เนี่ย เอาไปเลย เราให้ไปเลย จะซื้อสดหรือซื้อไฟแนนซ์ให้ไปเลย บางบางค่ายเนี่ยต้องซื้อไฟแนนซ์ถึงจะได้
ครับผม
อันนี้ผมให้เลย และที่สำคัญก็คือเวลาซื้อรถแบบนี้เราคงจะมีความกังวลใช่ไหมครับว่า เอ๊ะค่าซ่อมจะทำยังไงนะอ่า
อ่าครับผม
ผมก็ให้ฟรีบำรุงรักษาอีก สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโล และถ้าไอ้รถแบบนี้มันต้องขับออกต่างจังหวัด แล้วถ้าเกิด ครอบครัวไปเสียทำยังไงนะ ผมให้roadside assistance อีก สาม ปีทั่วประเทศมี แปดร้อย จุด station
ก็คือง่ายๆเลยซื้อไปสามปีไม่ต้องห่วงอะไรเลยสามปีขับอย่างเดียว
ขับอย่างเดียวขับอย่างขับอย่างขับขับอย่างเดียว เสร็จปั๊บ แล้ว สาม ปีขับเสร็จ หรือ สี่ ปีขับเสร็จ เอ๊ะราคาขายต่อทำยังไงอ่ะ ผมมาการันตีซื้อคืนด้วย
มีด้วยมีการันตีซื้อคืนด้วย
มีด้วย ขับดี ไม่มีอุบัติเหตุ เราซื้อการันตีคืนเลย เป็นไงครับ ก็คือเรียกว่าด้วยความสบายใจอยากจะมาลองเปลี่ยนแบรนด์ดูใหม่ แบรนด์ใหม่ๆ มันจะมีความเสี่ยงไหม ยังไงลองเข้ามาหา MASERATI ครับเรียก
โอ้เรียกเรียกได้ว่าแปลกใหม่สำหรับนั้นมากนะฮะสำหรับการการันตีซื้อคืนในกรณีที่รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก
ครับ ใช่
ถูกไหมฮะ
ไม่เกินอุบัติเหตุหนักขับไม่เกินระยะกิโลที่เราบอกนะครับ
ครับ
มีคนถามว่าแล้วถ้าเกินทำยังไงล่ะ เราก็ปรับกันนิดหน่อยครับ ไม่เยอะกิโลละไม่กี่บาท
อ่าก็คือต่อรองได้
ใช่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 ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเราก็อยากให้คนไทยได้สัมผัสกับรถสัญชาติแบรนด์อิตาลีที่ มีระยะเวลายาวนานมากว่า หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับคุณนัทครับ
ครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มใจปั้มกันสุดๆเรียกได้ว่าจริงๆแล้วสาวก
ครับ
MASERATI หรือคนที่กำลังลังเลอยากจะมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของ MASERATI เนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ต้องคิดละ
ใช่ ไม่ต้องคิดครับ
ชัดเจนเลย
ไม่คิดแล้วก็ไม่ต้องรอด้วยนะ
ครับผม
จองวันนี้ เอารถไปเลย
ได้เลย
ได้เลยเนี่ยครับ
คันนี้ได้เลย
คันนี้กันเลยสามคัน ไม่ชอบสีนี้เอาสีใหม่ผมก็มีให้ ไม่ต้องรอครับรถนำเข้าสำหรับเรา
โอ้ อ่ะทีนี้สุดท้าย
ครับ ครับ
คันนี้สนนราคาที่เท่าไหร่ครับ
MASERATI Levante นะครับ ผมมีสองเครื่องยนต์
ครับผม
มีดีเซล สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า
ครับผม
กับเบนซิน สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ เริ่มต้นที่ หกเก้าเก้า
ครับ
ถ้าเป็นเบนซิน สามร้อย แรงม้า สามร้อยห้าสิบ แรงม้า เริ่มต้นที่ เจ็ดเก้าเก้า แพงไม่แพงเลย สำหรับรถนำเข้าอิตาลีชื่อชั้นซุปเปอร์คาร์อย่าง MASERATI ครับ
เรียกได้ว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์กับสมรรถนะที่ได้รับไป
ใช่ครับ
รวมถึง ยิ่งไปกว่านั้นโปรโมชั่นที่ได้
ใช่
ผมมีความรู้สึกว่า โคตรคุ้มค่า
คุ้มค่า และถ้าอยากเป็นแบบเดวิดเบคแฮมต้อง มาเป็นเจ้าของรถมายนต์มา
นี่นี่คือขายของเลย
MASERATI ครับ ขายของเลยครับขายของเลยครับ
อยากเป็นเดวิดเบคแฮมก็ต้องเป็น MASERATI
MASERATI เลยครับ
โอเคครับผมครับโอ้เรียกได้ว่าพี่ออสเนี่ยได้ให้ความรู้รวมถึงทั้งโปรโมชั่นทั้งราคารวมถึง รูปลักษณ์ภายนอกในการบอกทุกอย่างเนี่ยเชื่อได้ว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยเอาอะผมมั่นใจว่าต้องมี
ครับ
ต้องมีคนที่หวั่นไหวกันบ้างอะฮะ
ครับก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็น้องๆเราก็ทางทีมขายก็ standby รอให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับลองมาเฝ้าลองมาฟังเรื่องดีๆของ
ครับผม
MASERATI เราจะมีเรื่องที่สวยงามอีกเยอะแยะให้ท่านฟังครับ อาจจะทำให้อยากแล้วก็เป็นเจ้าของ
ครับผม
MASERATI เพิ่มมากขึ้นก็ได้
แต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าบางคนรวมถึงตัวนั้นเองเมื่อก่อน
ครับผม
บางทีการที่เราเดินผ่านรถบูธแบบบูธที่เราดูแบบเอ้ยเป็นแบรนด์ high-end อะไรอย่างเงี้ย
มันจะแพงหรือเปล่าแล้วเขาไม่ถึงหรือเปล่า
มันจะแพงหรือเปล่าเขาจะ friendly กับเราหรือเปล่าจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าพนักงานทุกคนเนี่ย friendly มาก
ครับ
พร้อมที่จะให้คำปรึกษาพร้อมที่จะแบบเอ่อก็คือง่ายๆคือพร้อมที่จะให้คำปรึกษาสำหรับคนที่กำลังลังเลพร้อมให้ข้อมูล
ต้องบอกว่าอย่างนี้ ด้วยความที่ MASERATI เนี่ยเรามีอายุกว่าร้อยปีเราก็มีเรื่องราวที่สวยงาม
ครับผม
ฉะนั้นน่ะเราก็อยากถ่ายทอดเรื่องราวสวยสวยงามเนี่ยให้สู่สาธารณชนฟัง ไม่ต้องซื้อเพียงแต่เดินเข้ามาว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับแค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วมีความสุขแล้วที่ได้ทำครับคุณน้องนัทครับครับผม
ครับผม โอ้ต้องขอขอบคุณพี่ออสมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาครับผมโอ้และเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยที่ได้รับชมในบูธของ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
MASERATI เนี่ยน่าเชื่อมั่นจริงๆว่า ต้องรู้สึกประทับใจ
ขอบคุณครับ
แต่จะประทับใจมากกว่านี้ถ้ามาเจอพี่ออสตัวเป็นๆเลย
ครับ
มากันที่งานได้นะครับผมสำหรับบูธ MASERATI และรับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆ และต้องถ้าเกิดอยากจะมาชมสุด
เอ็ม ซีทเวนตี้
หล่อของเราคันนั้น เอ็ม ซี ยี่สิบ
มาก่อนไม่เลยวันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ รับรองว่าสวยตราตรึงใจแน่นอน ครับผม อ่าโอเคสำหรับวันนี้สำหรับบูธ MASERATI เนี่ยนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและสำหรับจะบูธอะไรจะเป็นบูธถัดไปนั้น
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ